แอฟ ทักษอรตอบทันทีหลังหมอช้าง ทักจะสิ้นสุดทางเพื่อน ดูเหมือนว่าช่วงนี้จะเนื้อหอมสุดๆเลยนะคะสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่ถูกจับตามองเรื่องความรักครั้งใหม่ ว่าใครกันนะ จะสามารถคว้าหัวใจแม่แอฟไปครอง ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มตี ธนพล หรือจะเป็นนนกุล หรือแม้กระทั่ง พิธาลิ้มเจริญรัตน์ล่าสุดแอฟ ทักษอรได้โพสต์ภาพคู่กับหมอดูชื่อดัง หมอช้างทศพรศรีตุลาขณะได้มีโอกาสนั่งทานอาหารด้วยกัน ซึ่งหลังจากนั้นก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ว่า หมอช้างเคยทายว่าจะสิ้นสุดทางเพื่อน อิอิ โดยเจ้าตัวก็รีบตอบในทันที นี่แฟนคลับอาจารย์นี่คะ งานนี้ยังได้มีคนเข้าไปคอมเมนต์ถามว่า หมอช้างว่ายังไงบ้างคะแม่ ให้เปิดหรือให้ปิด ซึ่งแอฟก็ได้ตอบกลับแบบอารมณ์ดีไปว่า ลืมถามเลยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวส์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ